พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเบิ่งควายนะครับ เต็มอาญะเลยพี่น้องเฮาเทิงโตใหญ่นะครับมื้อนี้เทิงโตใหญ่เทิงท้องเทิงแม่ลูกเทิง
150
ควายผู้นะครับอนาคตพอพันธุ์ใหญ่ๆพี่น้องเฮา เพิ่นสิมีจักโตนะครับรายละเอียดเพิ่นสิเป็นจังไดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเทพครับผม
ที่อยู่ครับ
อยู่บ้านสารดินครับ ตำบลโนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
ควายงามเมืองโคราชพี่น้องเฮา มาหายามใดก็ มีแนวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มื้อนี้จักตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้8ครับ
8ตัว
ครับสาวน้อยก็มีท้องก็มีพ่อพันธุ์ก็มี
สาวหน่อยก็ มีครบเลยเนาะครับเนาะ
แม่ลูกก็มีครับ
นั่นนะครับ เอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไปนะครับ
081ครับ
081
066
066
2220
2220
ครับ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
นะครับเนี่ยผู้ใด พี่น้อง FC นะครับอยู่ต่างประเทศบ่สะดวกที่สิโทรเบอร์ก็ติดต่อมาทางไลน์เพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มาตัวแรกแห้งหมันเลยครับควายฮ้อน
ตัวนี้เป็นควายท้องครับ
ควายท้อง
ท้อง11 เดือนกว่าแล้ว
โอ้
<laughs> เลยกำหนดมาแล้ว
ปาโถ ท้องก็พอแล้วครับ
ท้องกับเจ้าเพชรลำโขงครับ
เจ้าเพชรลำโขงพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าเลยกำหนดมาแล้วเนาะ
ครับ เลยกำหนดมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ปาโถ สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
150 บวกลบครับ
150บวกลบนะครับตัวนี้พี่น้องเฮาใหญ่นะครับ
ครับ
สายเวทพี่น้องเฮาสายเวท
ครับ
สายดำพี่น้องครับ
ควายตัวนี้บอกกัน แบบ ตะกี้เพิ่นออกจากฟาร์มไฮโลฟาร์มนะครับ
อ๋อ ขอนแก่นเนาะ
ครับเพิ่นซื้อนำมันไฮโลฟาร์ม 420,000
420,000ตัวนี้นะครับ
ครับ
ซื้อนำน่าสิเป็นพ่อใหญ่ให้เนาะ
ครับ ไปให้ไฮโล
<laughs> เอาว่าไฮโลฟาร์มนี่ต้อง <laughs> เป็นพ่อใหญ่ให้นะครับนี่
ไปอยู่นำเจ๊เย็น ชุมพวง
ครับ
เราเคยลงยูทูบของช่องครูวุฒิอยู่เด้
ตัวนี้ผมก็ไปเห็น
ครับ เราฮ้องเท่าใด
ที่ว่าอะไรเล่าเจ้าของโรงสีเขานะครับเนาะ
ครับ โรงสีเขาเพิ่นฮ้องเท่าใด 600,000 กว่านี่ล่ะ
ป๊าด ตอนนั้นมันคือบ่ได้อ้วนปานนี้ครับ
<laughs> อันนี้มันท้องใกล้ออกก็เด้
โอ้ 150 บวกลบนะครับท้องเพชรลำโขง
ครับ ครับ
ถึงกำหนดคลอดแล้วนะครับ
ครับ ฮอดแล้วครับ
หลายปานใดครับบัดนี้เฮาเปิดให้เพิ่นให้พี่น้องบัดนี้
ผมว่าไว้ 16,500
165,000
5,000 ครับ
ป๊าด 16 ผมนึกว่าแต่ล้านหก <laughs> โอ้ จาก 400,000 นะครับ
420,000
จากควาย 400,000 กว่าพี่น้องเฮา ครับ แต่ว่า 150 บวกลบนะครับ ครับ แต่ว่าในท้องเพิ่นก็คือเพชรลำโขงนะครับเนาะ
ครับ เพชรลำโขง
ใหญ่นะครับ ตัวนี้เบิ่งตาดหลังเพิ่นถอยยังนี่พี่น้องเฮา เบิ่งครับ ต้นโตลำชิง เดี๋ยวผมขอย่างเบิ่งถ่ายก่อน พี่น้องเฮา ถ่ายตอนนี้อยู่ประมาณ เวลาอยู่ประมาณ 11 โมงนะครับ ถึงเที่ยงพี่น้องเฮาเนี่ย ฮ่มกำลังส่ำนี้เลย แต่ว่าแดดนี่ บุ้ย นะครับ เฉลี่ยความร้อนของแดดนี่อยู่ประมาณ
นิสัยดี น้ำนมดีเด้ ลูกเพิ่นติดมาบักช้างอุดร โอ้ ปันบักต้นเด้ลูก
ตอนนี้อยู่นำไผครับลูกเพิ่น
ลูกมันครูวุฒิเมืองศรีเอาไปครับ
โอ้ เอา ครูวุฒิเพิ่นเอาไปแล้วนะครับ นี่ พี่น้องเฮา ตัวลูกเพิ่น ลูกตัวผู้นะครับเนาะ
ลูกตัวผู้ ช้างอุดร
บัดนี้ในท้องเพิ่นก็คือเพชรลำโขง
ครับ เพชรลำโขง
เอารุ่นพี่น้องเฮา เฮาเทียบเพิ่นขันให้นะครับ เป็นตัวแม่
ครับ
แต่ใหญ่แท้พี่น้องครับ 165,000
5,000 ครับ
5,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสายจับฮือมูลาครับนี่
เป็นจับครับ
เป็นจับฟาราบัตเนาะครับเนาะ
ครับ
จับฟาราบัตใหญ่พี่น้องครับ เป็นเลือดร้อยป่ะครับนี่
ครับ บ่ร้อยปานใดครับ
เป็นลูกผสมนะเนาะ
ครับ จับผสม
จับผสมแล้ว หางขาวป่ะครับ
บ่ขาวครับ
อ๋อ ปอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ ตำหนิบ่มี
ปอดบ่มีครับ บ่มี
เล็บดี แข้งขาดี เป็นควายอ่างเลิกอ่าง เป็นควายลามดีพี่น้องครับ พุ้นน่ะ แข้งขาหลังเหยียดนะครับ ที่เด็ดเพิ่นเลยคือ หูเชื่อง
เชื่องครับ เชื่อง เชื่อง
ปกติควายมันนี่สิดิ้น
แล้วก็เลี้ยงง่ายเด้ กินบ่มีเลือก
โอ้ ใหญ่คักพี่น้องครับ 165,000
5,000 ครับ
5,000 บาท ส่งฟรี
ครับ
นี่พี่น้องเฮา ตำหนิบ่มีพี่น้องครับ ฮอดกำหนดคลอดแล้วพี่น้องเฮา ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ โอ้ งามพี่น้องเฮา ใหญ่ เอาพี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งตัวที่สองนะครับ สายอ่างคือกันพี่น้องเฮา รายละเอียดมันเป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง 5 เดือนกว่าครับ
ท้อง 5 เดือนกว่า
ลูกสองในท้อง
ลูกสองคาท้อง
ครับ
ตัวแรกนี่ลืมถามเพิ่นได้จักลูกแล้วครับ
ลูกสามคาท้องครับ
ลูกสามคาท้องเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกสองคาท้อง
ครับ
เบิ่งพี่น้องเฮา ท้องก็พอได้เนาะครับนี่
เจ้าเพชรแท้ครับ
โอ้ เพิ่นผสมจริงบ่ครับนี่
โคมใจหลอดครับ หลอด หลอด
อ๋อ ผสมหลอดเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้เพชรแท้นะครับ โอ้ย พี่น้องเฮา เพชรแท้นี่เป็นลูกชายของลุงเพชรเด้ครับเนาะ
ครับ
เอกสารครบ
ครับผม
ปาดโทความยาวความใหญ่ความอ่างพี่น้องเฮา สูงหลายปานใดครับบัดนี้
149บวกลบครับ
แหม มีแต่เบอร์ใหญ่เลยพี่น้องเฮา149บวกลบเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ได้ลำยาวนะครับตัวใหญ่อ่าง หนานะครับ ปาดโทแข้งขาต้นตัวลำชิงพี่น้องพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับหลายปานใดครับอยากได้ตัวนี้
เปิดไว้155,000
155,000
ครับ
เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับตรวจท้องแล้วนะครับเนาะ
ตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้วเด้อพี่น้องครับโอ้ใหญ่อ่างยาวตัวนี้ลำยาวนะครับตัวใหญ่แท้พูดนะ
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
บวกลบ
กินบ่มีเลือก
เบิ้งถ่ายเพิ่นบ่เนี่ย
นิสัยดีความครับ
โอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยถ่ายไหม แข้งขาเล็บเล็บพี่น้องครับ ตาดหลังบักย่างใหญ่พี่น้องเฮา พูดนะ ขอเบิ่งหน้าเพิ่นจักหน่อยครับบัดนี้ โอ้ พูดนะแม่พี่น้องครับ เบิร์ดเทอร์เลอร์ แข้งขาเล็บเล็บหน้าตาอัตลักษณ์พี่น้องเบิ่งเอาเลยนะครับพิจารณาเลย วงเขาอุ้มบาทเนาะตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้งาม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  ตำนี้มีบ่เนาะครับ
บ่มีครับ
เอาเพิ่นรับประกันตำหนิให้ ราคานี่เพิ่นส่งให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นี่นะครับส่งให้ ถ้ารับอยู่หน้าบ้านหน้าเฮียนเลยพี่น้องครับนี่ เน้นนะครับเน้นทุกตัวคือมาชมตัวจริงนะครับมาเลือกเอา
ครับ ครับผม
ถ้าเทียว่า บ่แม่นมาได้ตัวเดียวเท่านี้นะครับถ้าเทียได้หลายตัวก็เก่า
ครับ
ทวนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับสูง149บวกลบ
ครับ
ท้องกับเพชรแท้
ครับผม
จักเดือนนะครับ
5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่าๆพี่น้องเฮานี่นะครับ ราคาเพิ่นก็
55,000
155,000เป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮา
ครับ
มีทุนส่ำใดก็ต่อรองเอากับเพิ่นนะครับเว้าง่ายคุยง่ายต่อรองได้พี่น้องเฮาไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
ครับผม
โอ้ยาวๆพี่น้องครับเบิ่งพุด
ได้ยาวครับตัวนี้
ยาวใหญ่พี่น้องเฮา เอาบาดนี้พี่น้องเฮามาเบิ่งชุดที่3นะครับเป็นตัวที่3ของรายการพี่น้องครับ ตัวนี้ รายละเอียดมันเป็นได้ครับ
อันนี้เป็น ควายสาวครับ
ควายสาว
ฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่สูงกว่าได้เนาะครับเนี่ย
148บวกลบลูกจันสง่าครับ
148บวกลบเป็นลูกสาวของจันสง่า
จันสง่าครับแม่
นะครับ
สูง150
โอ้แม่เพิ่นสูง150
เพิ่นถ่ายรูปไว้อยู่แต่มันได้5-6 เดือนเพิ่นซื้อกัน350,000แต่มันน้อย
โอ้เป็นลูกสาวจันสง่า
ๆครับ
นะครับตัวนี้ความสูงเพิ่น148บวกลบ
48บวกลบครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
ยังบ่ทันผสมนะครับเนาะ
ยังครับเป็นสัตว์รอบหนึ่งแต่บ่ทันชัดเจน
อยากได้พ่อใดพี่น้องเฮาเอาไปใส่เอานะครับเพราะว่าจันสง่าเพิ่นเป็นสายพญาหงส์เด้อพี่น้องเด้อ
เบอร์โทรเจ้าของเพิ่นก็มีเพิ่นอยู่กรุงเทพ อันรูปแม่นก็มีเด้อ
แม่150เนาะครับเนาะ
ครับแม่150แต่มันได้5-6 เดือนเพิ่นถ่ายรูปไป
อ๋อเกิดจากแม่150เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับใหญ่แท้ตัวนี้ได้เล่าได้ลำยาว
แม่มันออกจากเพิ่นว่าออกจากร่องอเนกอยู่ ไอ้อุทัยว่าซั่น
ครับ
ครับ
โอ้มันนี่ราคาเด้ครับบัดนี้
ราคาผมว่าไว้150,000ครับ
โอ้ย148เนี่ย
ครับ
โอ้105,000พี่น้องเฮาเนี่ยผู้ใดอยากได้
ครับผม
เอาไปผสมพอใดนะครับนี่เลือกเอาเลยนะครับ สร้างมันถือพี่น้องเฮานะครับราคานี่ผมก็ว่าหายากอยู่กับตนตัวแบบนี้ลำชิงควายแบบนี้นะครับลูกสาวของจันสง่านะครับ
ครับ ครับบ่ท่านได้ทับจักเทียเลย
บ่ทันได้ทับพี่น้องเฮาตัวนี้
ครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ปาดแสนครับตัวได้ครับ
105,000ราคาร้อง
เดี๋ยวให้ผมต่อให้พี่น้องนะ
สามารถต่อได้ครับ
รอดได้จักน้อยบ่นี่
<laughs> โอ้รอดได้
นั่นพี่น้องหูจักกันเด้อบัดนี้เด้อต่อเอาเด้อบัดนี้เด้อ
คันทรงบ่ไก่อ่ะคันทรงบ่ไก่อ่ะ
แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเฮาพวกนี้
ครับ
โอ้มุมนี่เขียวเลยครับพวกนี้เข่าแสงพอดีเลยครับพวกนี้ยางท้ายเทยท้ายดี ควายตัวนี้เพิ่นปล่อยเลี้ยงฝูงบ่ครับนี่
เพิ่นเอาไปลาม ยามเว้นเพิ่นก็เอาเข้าคอก
โอ้ได้การตัวนี้พี่น้องเฮา
เรา จับสัตว์บ่เปลี่ยนเราเลี้ยงแต่งัว
คือควายตัวนี้นี่เฮ็ดจังไดก็ถึงพี่น้องเฮา150นะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเขียวคู่แรกนะครับ
เกี่ยวคู่เดียวครับ
147 48แล้วนะครับตอนนี้
รับประกันให้เลย
พุ่นน่ะใหญ่แท้นะครับลามความยาวนะครับได้ ความลามได้นะครับความยาวท้ายได้ ลูกสาวจันสง่า
ครับ
105,000
ครับ
148ได้พี่น้องเด้อเขียวคู่หนึ่งตำนี้มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
เอาพี่น้องเฮาต่อรองได้พี่น้องครับเพิ่นส่งให้ฟรีพร้อม ไปเบิ่งตัวไม้ครับบัดนี้บาดเบิ่งถ่ายยางหน่อยครับยางเลยครับยางเลย ยางเลยครับยางยาวเลย โอ้เหยียบห้อยเกาดีดิพี่น้องเฮาพุ่น จึกจึก
ใส่พอได้เบิดเลยนะ
อุ้ยคักแล้วพี่น้องเฮาพุ่น
รุ่นพอ170กว่านี่คักอยู่นะ
โอ้ โอ้อย่าสาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อเบิ่งเหลี่ยมตัวเบิ่งลำชิงนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาคักแล้วอย่าสาอย่าสาตัวนี้
ส่วนลูกเขาท้องบ่เป็นนี่สิเด้
ติดท้องมานี่
ครับ
มันสิแจ๊บปากทำจบๆเด้อ
<laughs> บ่เป็นราคานี่ซ้ำ
เอ้ยเอาพอเทียบเราจัดให้นะครับอย่างสวยเลยมื้อนี้พี่น้องเฮา
ครับ
เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งอนาคตพอพันธุ์นะครับ โอ้ไข่บักอย่างไงนะครับขาผมว่ามันเสาเถียงพี่น้องเฮา ประตูรายละเอียดมันเป็นได้ครับตัวนี้
เป็นลูกชายเจ้าเงินอุทัยครับ
ลูกชายป๋าเงินอุทัยพี่น้องเฮา
ครับไว้2 ปีกว่า
2 ปีกว่าๆได้เขียวไหมครับนี่
ได้แล้วครับ
ฟันแถหนึ่งคูเนาะ
ครับ
ฟันแถหนึ่งคูนะครับ
มีใบเกิดครับ
เนี่ยเอกสารเพิ่นนะครับโอ้ใส่ไอ้แฟ้มใส่ยังไปย่างดีตัวนี้
ครับเอาถือไว้ให้นะ
นี่ครับ ป๋าเงินอุทัยเด้อพี่น้องเด้อ มา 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 นี่นะครับ2 ปี
ว่าครับ
กว่าๆพี่น้องเฮา
ครับ
บาดนี้ความสูงเพิ่นได้ครับ
148บวกลบครับ
100โอ้เกือบ150พี่น้องเฮา
ครับ
แต่ว่ายาวคักเนาะครับเนาะ
ครับเงาไทยไงครับเมืองไทยนะ
เบิ่งพี่น้องเฮา พูดหน่อยไหม
มักถ่ายมันเลย
<laughs> ไข่บักไงนะครับ
ถ่ายดู
โอ้ถ่ายเบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งถ่ายนะครับเบิ่งบั้นท้ายเพิ่น เบิ่งไข่เพิ่นครับเพียงเสมอดี แข้งขานี่ผมว่ามันเสาเถียงพี่น้อง <laughs> โอ้โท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 หันหน้าเบิ่งครับบัดนี้
เรียบนายเนี่ยบัดเนี่ย
มี <laughs>
เงินอุทัยของแท้ครับ
เอาหัวจะได้มาโหนกคักหนงเนี่ย <laughs> โอ้พี่น้องเฮาป้าตัวดอกเขาบักย่างใหญ่นะครับหัวโหนกหัวตอสองสันเลยพี่น้องครับ
นิสัยดีดีครับ
บานนี้มาเบิ่งเล็บเพิ่นพี่น้องเฮาบัดนี้เบิ่งเล็บเพิ่นนะครับเนี่ยพี่น้องครับเล็บสายอุทัยเพิ่นนะครับโอ้เล็บใหญ่ เล็บกระโปนะครับ สูง148อายุ2ปี
ครับ
ลูกชายปลาเงิน เท่าไรครับอยากได้
ว่าไว้135,000
<laughs> โอ้เนาะ
แม่นห้อง250,000ก็บ่อายผู้ใดเด้อ
ป๊าดตัวพี่น้องเฮาเอาเน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอันเพิ่นขึ้นโค้มให้เฮาเห็นจังเทียพี่น้องครับเนี่ย
ครับ เอาซื้อมันบักขุนปราบด้วยครับ
ขุนปราบปราบมันเด้อครับเนี่ย
ว่าบันมัวทับบ่ติดเลยเอามาใส่หลายไร่แล้วเด้อครับ
<laughs> ขุนปราบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับซื้อบักขุนปราบด้วยนะ
เจ้าขุนปราบนะครับลูกชายป๋าเงินอุทัย2ปีสูง148พี่น้องเฮาเพิ่นอยากได้ 135,000นะครับความยาวความใหญ่เบิ่งพี่น้องเฮาหัวโหนกหัวโอ้
ครับ 35,000 โอ้ขั้นแม่นนั่นเอาไปทับตัวละพันนี่ปั้นหำตากได้ผมว่า
เขา <laughs> โอ้
ปั้นหำตากเลยเด้อนะ
เป็นไดพี่น้องเฮาพุ่นน่ะป๊าด
ว่านะ เอาไปเข้าสนามประกวดก็ได้เด้อครับบ่อายผู้ใดเด้อนะ
หัวไหม โอ้โถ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 ทางเขาเพิ่นนะครับ
บุญ มักถ่ายมันแม่ตัวนี้ไหม
ถ่ายใหญ่นะครับถ่ายใหญ่ไข่ใหญ่แข้งขานี่คือที่หนึ่งนะครับตัวนี้
ครับถ่ายมันใหญ่ไหม ตัวเต็มห้วยตันกว่าแล้วครับ
โอ้โถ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 
ตัวเต็มห้วย
พุ่นน่ะแม่พี่น้องเฮา ใหญ่คักบ่พี่น้องครับพุ่นน่ะ โอ้ หน้าเขาผมนึกว่าแต่อันเจ้าหยังเกาะทะเลทองไหมครับ คือดีเนาะ
<laughs> ครับคือ
หน้าเขาคือทะเลทองพี่น้องเฮา
แต่สิรอกว่าทะเลท้องอยู่
พุ่นน่ะพวกนี้
พุ่น
อุ้ยขั้นสอนใหญ่นะครับตัวนี้หัวจะย่างโหนกเลยนะครับเอา
ครับได้เงาครับตัวเนี้ย
ผู้ใดหาพอคุ้มฝูงนะครับตัวนี้เลยผมแนะนำนะครับหรือว่าจะไปรับจ้างทับนี่
สมุด ได้ไหม คือเพิ่นได้ไหม
ใช่ไหมครับ
สมุด
โอ้ ผมแนวบอกภาษาอังกฤษบ่เป็นน้ำมูเนาะ
<laughs> เห็นเพิ่นคือว่าคือมีแต่สมุดเห็นแปลวางได้สมุด
ให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเฮาเนี่ยผู้อยากได้เนี่ยหาพอพันธุ์เนี่ยนี่เอาเสียนะครับลำตัวยาวเนื้อหนังดีแข้งขาใหญ่เรียบดีหน้ารอนะครับหัวใหญ่โคนเขาใหญ่
สมุดวะเนี่ย
เอาสมูทติ
<laughs> สมุด
โอ้ไปแจกกระดูกกระเดี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาลำตัวสมูทแบบนี้พี่น้องเฮานี่นะครับไปแจกกระดูกกระเดี่ยวไปแจกเนื้อแจกหนังนะครับแจกลำคอได้ความยาวพร้อมพี่น้องเฮา
เจ้าขุนปราบ
เนื้อ
กอดคอก็ได้เด้ ฮู้คือหยังเนี่ย
มักแต่ซื่อเพิ่นนี่ล่ะ เจ้าขุนปราบว่าซั่นว่า
ฮู้คือหยังเนี่ย
โอ้ย เผลอๆ ขี่ได้เด้ครับเนาะ
ว้าย ได้เบิดครับ
เบิ่งเนี่ย 100,000 เท่าไหร่ครับ
35,000 ราคาร้อง
เอา ผู้ใดไว้เด้อพี่น้องเด้อ ยังทันเด้อนี่ตัวนี้ เบิ่งเนี่ย
ควายไปเหมาคอกมาเด้อครับ
เว้าเรื่องฮู้นี่คักอีหลี
เว้าเลี้ยงเพิ่นซื้อมาแล้ว เอา เว้าเลี้ยงเพิ่นซื้อมาที่แรกดูนะ
เอา เว้าให้เพิ่นฟังนะครับ
เพิ่นซื้อมา 280,000 ครับ
โอ้
เพิ่นซื้อมาเลี้ยงแต่น้อยพุ่นเด้อ
สมัยเพิ่นจับแยกนมนี่ครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ แต่ว่าใหญ่คักพี่น้องเฮานี่ โอ้ ได้การพี่น้องเฮา ไปเข้าฮ่มครับ เพิ่นฮ้อนแล้ว แต่ว่าฮู้เชื่องคักพี่น้องเฮา ยืนดี รอ เอาพี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งชุดพิเศษนะครับ ชุดนี้เป็นแม่พันธุ์ส่งลูกนะครับ พี่น้องเฮา รายละเอียดเพิ่นเป็นไดครับ
เป็นควายแม่ลูกครับ ลูกชายเจ้าไม้
แม่ลูก ลูกชายเจ้าไม้
ครับ
ในท้องมีไหมครับ
ท้องกับเพชรลำโขง 5 เดือนกว่า
เพชรลำโขงนะครับ พี่น้องเฮา ปาด เจ้าไม้นี่จักเดือนแล้วครับนี่
ได้ 7 เดือนครับ
แม่พี่น้องเฮา
ใบเกิดมันเด้ 7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่าๆ นะครับ ในท้อง 5 เดือนนะครับเนาะๆ
5 เดือนกว่า
นี่พี่น้องเฮา มาเบิ่ง เป็นหยังจั่งว่าแม่พันธุ์ส่งลูกว่าติ พี่น้องเบิ่งขานะครับ กายแม่คักบ่ ผมบ่เชื่อเด้ ตำอิดนะครับ บ่เห็นกินนมนี่ ผมบ่เชื่อเด้ <laughs> โอ้ย ขาแม่มาโพดมาโพดเลย เป็นลูกตัวผู้นะครับเนาะ
ลูกตัวผู้
ปาดโถ 7 เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่แม่นสิแปะ 125 ถึงไหมครับนี่
สูสีครับ ควายเสี่ยโต้งเด้ตัวเนี้ย เสี่ยโต้ง เสี่ยโต้งภูเวียงซื้อนำมัน เสี่ยเต้ยภูเขียว 200,000 กว่าแม่เนี่ย
สมัยนั้น
สมัยนั้นครับ
สมัยท้องตัวนี้มาครับเนี่ย
ครับ
ออกลูกมาพี่น้องเฮา ป๊อดขาแม่พี่น้องเฮา แบกขาหอบขามาเกิดคักอีหลีนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปคนเกินเป็นสีนี้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวสิลงไปร่อนน้ำพี่น้องเฮา เบิ่งขาพี่น้องเฮา ขายาวคักบ่พี่น้องครับ
ขาใหญ่ครับ
ปื๊ด ขาใหญ่ขายาวพี่น้องเฮา กระดูกใหญ่เป็น
ปั้นได้ ปั้นเดินสนามได้เลย
พู้นน่ะ ผูกเทกนะครับ เอา ผู้ใดหาตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์ นี่เลยพี่น้องเฮา ยกคู่นี้ไปนะครับเนี่ย ไปปั้นเอาลูกเพิ่น ลูกชายเจ้าไม้ 7 เดือนกว่าพี่น้องครับ
ครับ
อย่างใหญ่พี่น้องเฮา เบิ่งเงาหาง เบิ่งท้ายเพิ่น พู้นน่ะ เอ้ย ขาแม่ หนังบักงานนะครับ มาเบิ่งแม่เพิ่นบัดนี้ แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
138 บวกลบ
138 บวกลบพี่น้องครับ ตัวนี้ ในท้องเพิ่นเป็นเจ้าเพชรลำโขงนะครับเนาะ
ครับ
5 เดือนพี่น้องเฮา 5 เดือนกว่านะครับ หลายปานใดครับโคมนี่
โคมนี่ว่าไว้ 87,000
87,000 บาทพี่น้องเฮา ครับ นะครับ
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
ครับ
ข้างนอกเป็นลูกชายเจ้าไม้นะครับในท้องเพิ่นเป็นเพชรลำโขงพี่น้องเฮา
เจ้าไม้
นี่นะครับ แม่สูง 138 ลูกตัวที่
สามในท้องครับ
สามคาท้องนะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับ วงเขาอุ้มบาตรใหญ่พี่น้องครับ พู้นน่ะ หัวโหนก โอ้ โอ้ นี่พี่น้องเฮา เป็นแม่ที่บ่สูงมาก แต่ว่าจ่ายลูกนี่อัศจรรย์เลยนะครับ ตัวนี้บ่ธรรมดาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหาแม่พันธุ์ส่งลูก น้ำนมดีนะครับ จ่ายลูกเก่ง ต้องตัวนี้เลยพี่น้องเฮา 80,000
7,000 บาทครับ ราคาร้อง
7,000 บาทพี่น้องเฮา ตรวจเลยนะครับ ท้องเนาะ
ครับ ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
ท้องตรวจแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พู้นน่ะ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ลูกแม่ เซาแล้วบัดนี้ ป๊าด ขาแม่
<laughs>
โอ้ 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 นี่พี่น้องเฮา เป็นควายจ่ายลูกต้องแบบนี้นะครับ นี่ น้ำนมดีพร้อมพี่น้องเฮา โอ้ ลูกแม่ เอา พี่น้องเฮา มักจั่งโทรมาสอบถามนะครับ
ครับผม
นี่ ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ โอ้ ยาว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  ขาจังได๋ว่าคักมาเนี่ย ไป ไปบักละ ไป ไป พู้นน่ะ อู้ เอา พี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งแม่พันธุ์จ่ายลูกอีกตัวหนึ่งพี่น้องเฮา
ตัวที่หก
ตัวที่หกนะครับเนาะ
ครับ
รายการที่หกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลำตัวยาวพี่น้องตัวนี้ อุ้ย รายละเอียดเพิ่นเป็นได้ครับ
อันนี้เป็นควายท้องครับ
ควายท้อง
ท้อง 6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่าๆ กับเจ้า
เจ้าห้างทอง
ห้างทองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับ ของวิไลฟาร์มพี่น้องเฮา
ครับผม
เจ้าห้างทองนะครับ เป็นของวิไลฟาร์มพี่น้องครับตัวนี้ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
138 บวกลบ
138 บวกลบนะครับความสูงบ่ปานใด
ครับ
แต่ว่าความยาวนี่ได้การพี่น้องครับ เบิ่ง
แม่เลย อัศจรรย์
ลูกเพิ่นอยู่ไสครับ ลูกเพิ่นตัวนี้
ลูกเพิ่นมีแต่
ตัวล่าสุดน่ะ
บักจังๆ เลยครับ นี่แหละควายส่งลูกของแท้เลยแม่น่ะ ผู้ใดได้ไปคือบ่ผิดหวังครับ
โอ้ หน้าเขาเพิ่นแหม
รับประกันให้เลย ลูกมันส่ำบักโตนสู่ตัวครับ
โอ้ โถ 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 เบิ่งทางเขาเพิ่นพี่น้องเฮา ผมนึกว่ามันควายผู้
ลูกมันอยู่นำฟาร์มใหญ่เบิดแล้วเด้ เขาฟาร์มใหญ่เบิดแล้ว
ป๊าด เขาแหม 138 ท้องกับเจ้าห้างทองพี่น้องเฮา นี่นะครับ
ของแท้ครับ
6 เดือนกว่าๆ ท้องแก่แล้วพี่น้องครับ โอ้ ยาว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  ตัวนี้เนื้อหนังดี ท้ายดี
ครับ
พี่น้องครับ หางยาวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนนี้คือฉีดน้ำนะครับ เพราะว่าควายฮ้อนแฮง ควายฮ้อนแฮงต้องฉีดน้ำ บัดนี้หางมันเปียกพี่น้องครับนี่ พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ นี่หางเปียกพี่น้องเฮา ก็เลยคือยังขนมันยอมๆ นะครับ แต่ขนหลายผัวดีพี่น้องครับ แข้งขาดี เล็บเล็บได้หมด หน้าตาสวย ลำต้นลำตัวดี
ผู้ใดได้แม่นี่ไปคือบ่ผิดหวังครับ
ที่หนึ่ง
ลูกงามอีหลี ลูกแบบงามอัศจรรย์เลย
หลายปานใดครับบัดนี้ เปิดแม่พันธุ์นี่
ผมว่าไว้ 65,000 ครับ
เอา <laughs> 65,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เป็นราคาเปิดราคาฮ้องนะครับ ครับ ต่อรองได้พี่น้องเฮา ลำต้นลำตัวพี่น้องเน้นชมตัวจริงนะครับ ลำตัวยาว แข้งขาดี เล็บดี เบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องครับ อุ้ย ปานบักโตนพี่น้องเฮา
แต่ว่าให้ลูกอัศจรรย์ควายแม่น
ป๊าด น้ำหงเด้อพี่น้อง หลังเพิ่น
มันอยู่ฟาร์มใหญ่เบิดเลยเด้ เขาฟาร์มใหญ่เบิดแล้ว
โอ้ คักๆ พี่น้องเฮา เบิ่งเนี่ย เล็บเล็บดีเบิดพี่น้องครับตัวนี้ ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ บ่มี
ประกันท้อง
ครับ ตรวจมาแล้ว
ตรวจแล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮา เบิ่งท้ายเพิ่น ปานบักโตนพี่น้องครับ ยาว เอายางยาวๆเลยครับบัดนี้ยางยาวๆเขาคอกเลยบัดนี้
มาละมามา
พูดนะให้พี่น้องในเบื้องน้ำนะครับ โอ้คักๆพี่น้องเฮา
5,000ครับ
65,000เด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับต่อรองได้พี่น้องเฮาพูดนะ โอ้โถโถโถจับง่ายบายง่ายหู้เชื่อง
ครับเชื่องนิสัยเดียว
เอาเขาคอกเลยครับ
นั่นละ
ถ่ายไหมพี่น้องเฮาเบิ่งอุ้ย เอาพี่น้องครับบาดนี้ผู้ใดหาอนาคตแม่พันธุ์นะครับหนังยางหนาเลยพี่น้องครับตัวนี้ยางหนาตาสร้างเลยนะครับเง้า
แม่สาวน้อยครับ
แม่สาวน้อย
แม่ยอดยาหยี
เอา แม่ยอดยายิ้มต้องเป็นแม่ห้างดิ <laughs> ชื่อยอดยายิ้มต้องเป็นแม่ห้างดิ
<laughs> แม่ยอดยาหยีครับ
เอาแม่ยอดยาหยีสาวน้อยยอดยาหยีพี่น้องครับตัวนี้
ครับสาวน้อยยอดยาหยี
ลูกเต่าเล่าไฟครับตัวนี้
ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านอายุครับ
อายุ18 เดือนกว่าครับ
เอาพี่น้องเฮานะครับปีเคืองเอาตีปีเคืองพี่น้องครับนี่
ครับ
ปีเคืองนะครับ น้องยอดยาหยีพี่น้องครับ
ครับโอ้อัตลักษณ์
ลูกสาวเบิ่มพันล้านหนังยังไงมาคักมาแน่แต่โอ้หนาไหม หนาโหนกๆนะครับ โอ้โถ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 หนังแม่บุญเนี่ย คนเขาไง
ครับ
พี่น้องเฮานี่นะครับเขากำลังจับบักพี่น้องครับ โอ้โถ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 หนังคอไหม ลำตัวยาวขาใหญ่แข็งดี ท้ายดีสไตล์เบิ่มพันล้านพี่น้องครับพูดนะ สูงขนาดไหนครับนี่
137 บวกลบ
137บวกลบพี่น้องครับ โอ้ได้การได้การเลยตัวนี้ หลายไปไหนครับราคาเพิ่นยอดยายีนี่
ราคาผมว่าไว้ 75,000 ครับ
75,000 น้องยอดยายีนะพี่น้องเด้อโอ้โถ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 ปาดโถ
ครับ ครับ
โอ้คักคักพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย อู้หนังกันมาหลายหลายเนี่ยเสียว เบิ่งเนี่ยพุ่นนะพี่น้องเฮา สูง137บวกลบนะครับเงาหางใหญ่ถ่ายใหญ่แข้งขาดีเล็บเล็บได้เบิดพี่น้องเฮา ตาตูบเลยนะครับหนังหลาย <laughs> อัตลักษณ์งามนะครับสามอ่องข้อเพิ่นพี่น้องเฮาพุ่นนะ
โอ้อัตลักษณ์นะ โอ้อัตลักษณ์ไหมคุณนะ
มึงเนี่ยตาแต้มนะครับ
คุณนะ
แต้มจำข้อนี่สามอ่องพี่น้องเฮา
แก้มเจ้าก็จำ
เบื้องหนังเพิ่นอุ้ยพุ่นนะ ย้อนเตเซ่พี่น้องครับ
เอาไปเฮ็ดเป็นแม่บอกนี่ได้สบายเลยนะ
ปะโทปะโทปะโท70,000เท่าไหร่ครับ
75,000 ครับราคาร้อง
ปะโท ราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อเอาพี่น้องเฮา
ครับ
งามแท้นะครับเบื้องเนี่ย
บ่ผิดหวังครับ
โอ้ชุดนี้ที่เด็ดคือเก่านะครับ
ครับข้อโอ้กวาดบ่หุ่มเลยนะ คนน่ะ
<laughs> ใบเบื้องหนังเอิกมานะครับ เบื้องเนี่ยโอ้ยพี่น้องเฮา หนังลายหนังลายหนังลายพุ่นท้ายเพิ่นเงาหางเพิ่น หัวนมใหญ่นะครับ เป็นแม่บอกชั้นดีเลยพี่น้องเฮาแบบนี้ โอ้ได้การได้การได้การ ตำนี้ว่ามีนะครับเนาะ
บ่มีครับรับประกันได้ครับ
ลูกสาวเบิ้มพันล้านปีครึ่งสูง
ครับสมุด
137บวกลบนะครับสมมุติอีกแล้ว <laughs> จะพาผมว่าแนววายาก
<laughs> สมุด
<laughs> ว่าฝรั่งเราเป็นลิ้นแข็งๆกันเลยเว้ย <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องเฮานะครับน้องยอดยาหยี
ครับ
75,000 บาท
ครับผม
ต่อรองได้ส่งฟรีให้พร้อมพี่น้องเฮาไปเขาข้อครับบัดนี้ โอ้ ยาวๆ พี่น้องเฮา หนังหลาย พู้นน่ะแม่
ตัวที่ 7
เอาพี่น้องครับ อันนี้มาเบิ่งตัวที่ 8 ด้วยครับเนาะ
ครับ ตัวสุดท้ายครับ
ตัวสุดท้ายที่ 8 พี่น้องเฮา
เป็นแม่สาว
แม่นยอดบ่บัดนี้
อันเนี้ย
ครับ บ่แม่นยอดยายีติ
อันนี้ลูกสาวไอ้หลานกระทิงผู้ครับ
โอ้ เป็นหลานเนาะ
เป็นหลานกระทิงผู้
หลานกระทิงผู้ พ่อเพิ่นชื่อว่าไงเนาะครับ
ชื่อยอดภูผาครับ
เจ้าภูผาหรือยอดภูผาเนี่ยเนาะแต่ว่าว่าง่ายเลยคือเป็นสายของกระทิงผู้เนาะ
ครับ ครับผม
อายุเพิ่นหลายปานใดครับนี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่าๆ พี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ผสมตัวมาถึงครับ
ครับผม
โอ้ แข้งขาใหญ่ หางลามดีพี่น้องเฮา ลำยาวพี่น้องครับตัวนี้ หลานสาวกระทิงผู้พี่น้องครับ
ครับ
ปีกว่าๆ ความสูงเพิ่นนะครับ
135 บวกลบ
135 บวกลบพี่น้องครับ แม่มเงาหางแม่ บักใหญ่เลยนะครับ เอ็ดเลดเลย
ดีครับเด้อควายตัวนี้
โอ้ แข้งขาเรียบเรียบดีเบิดพี่น้องครับ จักบาทครับยงสิ
ตัวนี้ว่าไว้ 45,000 ครับ
<laughs> โอ้ ถ้าเทียมมีพี่น้องเพิ่นอยากยกไปที่เฮาถ่ายไปนี่ เจ็ดตัวที่ผ่านมานี่ ยกหมดคอกเลย ตัวนี้แถมให้เพิ่นซื่อๆ ได้บ่ครับนี่
โอ้ ได้ครับ ได้ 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 มาเบิ่งเอาเลย
บ่ต้องอันราคาที่เฮาเปิดไป
ถือกคอยอถือกป้องบ่ยากครับ
บ่ยากเนาะ
ครับ
โอ้ พี่น้องครับ เจ็ดตัวที่ผ่านมาพี่น้องเฮา ตัวนี้เป็นตัวที่ 8 นะครับ ตัวที่ 8 นี่คือเป็นตัวแถมนะครับ ตัวนี้ 40,000 เท่าไหร่ครับ
45,000 ครับ
45,000 บาทพี่น้องเฮาเป็นหลานสาวกระทิงผู้เด้อครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะครับ
ลูกเจ้าภูผาครับ
โอ้ ภูผาเนาะ
แต่บ่มีใบเด้ เป็น
ควายโคมตัวมาพี่น้องเฮา
ครับ
เอาเป็นว่าเฮาจักเชื้อสาย เวลาเฮาไปทับหรือว่าไปผสมนะครับ จั่งบ่ได้เป็นการทับให้
เป็นออกมาแต่ชลบุรีคนเดียว
ตัวนี้
ครับ
โอ้
แข้งขา ซื้อมาแต่ชลบุรี แต่มันเป็นสาวส่ำหน่อย
งามงามพี่น้องครับ อ่ะ เอา งบหน่อยทุนหน่อยเอาตัวนี้นะครับ โอ้ หรือผู้ที่งบหลายอยากไปเอาไปตั้งคอกตั้งฟาร์มนะครับ
มักถ่ายนั่นไหมตัวนี้
ยกหมดคอกไปเลย ตัวนี้เพิ่นแถมให้ฟรีๆ นะ
มักถ่ายอันไหม
เบิ่งพี่น้องเฮา เงาหางใหญ่ถออย่างนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งเอา
เออ
อุ้ย พู้นน่ะ ถ่ายดีหางดี เลิกลามดี ต้นตัวลำคิงยาว ตำหนิมีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
เอาส่งฟรีพี่น้องเฮา ครับ ตัวนี้นะครับ เอาพี่น้องครับ มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใด ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อีกรอบนะครับ เบอร์โทร
081 ครับ
081
066
066
2220
2220
ครับ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
นะครับ มักตัวใดจั่งโทรมาสอบถามกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ